ศาลก็อนุญาตให้พี่เตยได้ประกันตัว เราให้ศาลได้อนุญาตในการให้พี่เตยติดกำไล EM เงิน 5 ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็เป็นข่าวดีของครอบครัวนะคะก็ศาลอนุญาตให้พี่เตยได้ประกันตัวออกมาสู้คดีต่อนอกเรือนจำเนาะกลับมาสู้คดีที่บ้านก็ได้กลับมาหาลูกแล้วครับอย่างที่ทราบกันเลยครับก็เราให้ศาลได้อนุญาตในการให้พี่เตยติดกำไล EM แล้วก็เรายื่นพาสปอร์ตให้ด้วยนะครับเรื่องเงิน 5 ล้านบาทห้ามออกนอกประเทศครับแล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยานพี่เตยยังอยู่ในคดีนะครับยังอยู่ในกระบวนการการสู้คดีอยู่เหมือนผู้ต้องหาคนอื่นๆเลยเพียงแต่ว่าวันนี้ก็ได้กลับบ้านมาสู้คดีต่อทุกๆ30 วันในการรายงานตัวยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยครับเพราะว่ามีคำสั่งก็ร้องไห้ดีใจกันแล้วก็ผมก็ต้องมายื่นเอกสารต่อคือถ้ารอบนี้ไม่ได้ยื่นประกันตัวลูกก็ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงแล้วอ่ะก็คุยกับพี่แมนเอาไว้ว่าเราลองพี่เตยกันก่อนเนาะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าคดีนี้มันมีผู้เสียหายเยอะแล้วก็วงเงินเขาเยอะจริงๆอ่ะเราก็ลองตามความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ก่อนในส่วนพี่แมนอ่ะจริงๆแล้วพี่แมนก็แบบอยู่ในนั้นก็พี่แมนก็จะบอกตลอดว่าช่วยพี่เตยเลยช่วยพี่เตยช่วยพี่เตยอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวพี่แมนเองอ่ะลูกก็เชื่อว่าเดี๋ยวทางลูกกับพี่เตยก็คงจะได้ไปช่วยเหลือมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกก็มีแรงอยู่แค่คนเดียวเนาะเดี๋ยวคงจะได้ช่วยพี่แมนออกมาด้วยนะคะ
พ่อก็ขอบคุณศาลนะฮะที่ให้ความเมตตาให้กับครอบครัวของเราด้วยความบริสุทธิ์ของลูกสาวผมตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะสาวผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวคิดถึงลูกสาวตลอดสงสารพ่อเป็นลูกผู้หญิงแล้วก็มีหลานเวทมนต์ที่น่ารักสงสารมากมากเลยตอนที่ไปเยี่ยมลูกเรือนจำน้ำตาของพ่อหลั่งให้เพราะลูกสาวคิดถึงมากมากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุดได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานนะฮะ
ทุกคนก็จะถามลูกว่าลูกน้องถามหาพี่เตยไหมถามหาพ่อแม่ไหมถามทุกวันนะคะแล้วลูกก็โกหกเขาทุกวันทุกๆวันก็คือลูกถามเขาจนครั้งสุดท้ายช่วงท้ายๆที่เขาถามลูกว่าพ่อแม่ไปไหนลูกก็จะบอกว่าพ่อแม่ไปเมืองนอกนะไปต่างประเทศไปร้องเพลงไปทำงานจนสุดท้ายเขาไม่ถามลูกแล้วว่าพ่อแม่ไปไหนหรือว่าพ่อแม่ทำอะไรเขาถามลูกครั้งล่าสุดว่านาลูกรู้จักแม่เตยไหม แล้วลูกก็ถามว่าทำไมหลานถึงถามแบบนี้เขาก็บอกว่าให้โทรหาให้หน่อย ซึ่งลูกก็ทำไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่เราทำไม่ได้ ลูกอยู่กับหลานมาทั้งหมดอ่ะ6 เดือน ก็เลี้ยงเองมาเด็กอะพูดออกมาด้วยความที่เราไม่ได้บรีฟให้เขาพูด หรือว่าอะไรพูดตอนนั้นลูกก็ตกใจเหมือนกันที่เขาพูด ซึ่งเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร ขอบคุณเขานะ ที่เป็นอะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อ
อย่าดันอย่าดัน
ใบเตยสบายดีไหม
เปิดกระจกให้ถามหน่อย
เปิดกระจกสักนิดหนึ่งได้ไหม เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
เปิดหน่อยได้ไหมคะ
ใบเตยสวมชุดสีชมพูครับ
คุณใบเตยนะคะนั่งอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็มี
สีชมพูลายดอกนะครับสวมกระโปรงสีขาว
คุณใบเตยใส่
สวมแมสนะครับคุณผู้ชมฮะ
สวมแมสนะคะ
ระวังตีน
มองไม่เห็นรถ